สมมุตินะ สมมุติว่าถ้าเอาปืนมาเหมือนกันนะ ตัวต่อตัวได้ไหม อย่าลองดูดิ ฮะ ต่อตัวเถอะ ถ้าเก่งจริงอะ ต่อตัว ฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามีข่าวด่วนที่แซ่บจนหมาต้องคาบมาเล่า จากแนวชายแดนไทย-กัมพูชา ที่บ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เกิดเหตุปะทะเดือดระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนของไทย กับกลุ่มชาวกัมพูชา ที่ดันบุกเข้ามารื้อถอนลวดหนามหีบเพลง ที่ไทยอุตส่าห์ตั้งไว้กันรุกล้ำ งานนี้ไม่ใช่แค่ความวุ่นวายในพื้นที่ แต่ยังตอกย้ำว่าชายแดนเรานี่มันเปราะบางกว่ากระจกแผ่นบาง ต้องการการจัดการที่เด็ดขาดและรอบคอบกว่านี้ หลายวันมานี้สถานการณ์แถวบ้านหนองหญ้าแก้ว ตึงยิ่งกว่าหนังยางเส้นเล็ก เพราะฝั่งโน้นเขาพยายามจะรุกเข้ามาไม่หยุด แถมยังไม่ปลื้มที่เจ้าหน้าที่เรามารักษาอธิปไตย การปะทะวันนี้ก็เลยเป็นเหมือนระเบิดเวลาที่มันสะสมมานาน และวันนี้ดันระเบิดตูมเข้าเต็มๆ เรื่องมันเริ่มเมื่อกลุ่มชาวกัมพูชานับร้อยมากันเป็นขบวน เหมือนมาทริปหมู่ แต่ไม่ใช่มาเที่ยว มารื้อแนวลวดหนามที่ฝั่งไทยตั้งไว้กันตายชัดๆ การกระทำแบบนี้ก็ถือว่าละเมิดอธิปไตยโต้งๆ จะไม่ให้เจ้าหน้าที่ไทยหัวร้อนได้ยังไง ที่เด็ดคือพวกนี้ไม่ได้มาแบบตัวเปล่าๆ แต่ยังใช้กลยุทธ์ปลุกระดม แถมยังลากชาวบ้านมาเป็นโล่มนุษย์อีก นี่มันละครน้ำเน่าเวทีใหญ่ชัดๆ หวังให้เจ้าหน้าที่เราไม่กล้าเอาจริง ช่วงแรกเจ้าหน้าที่ไทยยังใจเย็น พยายามเจรจาให้ถอยกลับดีๆ แต่ผลคือยังคงยึกยัก รื้อหนามไป ด่าไป ขว้างก้อนหินใส่ไป นี่มันประชุมหมู่บ้านหรือสงครามย่อยก็ไม่รู้ สุดท้ายเมื่อการเจรจาไม่เป็นผล เจ้าหน้าที่ คฝ. ที่มีทัพบูรพาหนุนหลัง ก็ต้องงัดมาตรการเข้มออกมา ใช้กระสุนยางกับแก๊สน้ำตา ยิงเข้าไปทีเดียว ฝั่งโน้นแตกกระเจิง วิ่งหนีเหมือนหนูเจอน้ำร้อน การตอบโต้ของไทยรอบนี้ถือว่าเป๊ะตามหลักสากล ไม่เกินเหตุ มีแต่ยางกับแก๊สน้ำตา แต่ก็ทำให้เห็นแล้วว่า ใครคิดเล่นแรงกับเรา ต้องวิ่งป่าราบแน่นอน แต่เรื่องมันยังไม่จบง่ายๆ นะครับ เพราะเหตุการณ์นี้มันกระทบความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเต็มๆ ตอนนี้ชายแดนยังคงตึงเครียด เจ้าหน้าที่ไทยตรึงกำลังเข้มเหมือนยามเฝ้าคลังทอง เฝ้าระวังว่าอีกฝ่ายจะมาไม้ไหนอีก ที่น่าสนใจคือฝ่ายกัมพูชาดันพานักข่าวต่างชาติมาลงพื้นที่ เหมือนจะสร้างกระแส บิดข้อเท็จจริงโชว์สายตาชาวโลก ไทยเองก็ต้องเตรียมพร้อมทั้งทหารและงานประชาสัมพันธ์ ไม่งั้นภาพลักษณ์เราจะเสียเปล่าๆ นะครับ และยังมีการนัดหารือระดับจังหวัดตามกรอบคณะกรรมการชายแดนทั่วไป เพื่อหาทางออกแบบผู้ใหญ่คุยกัน แต่ก็ต้องดูว่าจะคุยกันรู้เรื่องไหม เอาเป็นว่าการปะทะครั้งนี้มันชัดเจนสุดๆ แล้วว่า ไทยต้องยืนให้มั่น รักษาอธิปไตยแบบไม่ถอย เจ้าหน้าที่ไทยแสดงให้เห็นความกล้าหาญ อดทน และพร้อมปกป้องชาติ แม้ต้องเจอสถานการณ์ซับซ้อนแค่ไหน ความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชายังไม่จบง่ายๆ นะครับ รัฐบาลและหน่วยงานความมั่นคงของเราต้องร่วมมือกัน ประเมิน วางแผน ใช้มาตรการอย่างเหมาะสม พร้อมเจรจาทางการทูตควบคู่กันไปด้วย เพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศพังยับเยิน สุดท้าย เหตุการณ์ที่บ้านหนองหญ้าแก้วนี่ มันก็เหมือนสัญญาณเตือนแรงๆ ว่าปัญหาชายแดนยังเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่เล่นไม่ได้ ต้องจัดการอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ไม่งั้นเดี๋ยวหมาคาบข่าวมาบอกอีกครั้งคราวหน้า บอกเลยว่าแสบกว่านี้แน่นอนครับ